ให้เป็นที่ประจักษ์ และเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของทีมแต่ต้องยอมรับว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เอสแบคนอร์ทกรุงเทพนั้นเจอทีมใหญ่ และการต้อนรับทีมแชมป์เก่าอย่างห้องเย็นท่าข้ามนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากสักเล็กน้อยสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปที่สกอร์1-5ยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้
นั่งก่อน
ไม่เป็นไรใจเย็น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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
นั่นเป็นเรื่องราวของเอสแบคนอร์ทกรุงเทพมาดู
วันนี้เดินดีนะ
โปรแกรมในสัปดาห์ที่ผ่านมา
เออ
ฮะ
บ้างในวันอาทิตย์มีโปรแกรมของ
เดินดีป่ะ
นี่คือว่าบ้า
บลูแบล็คชลบุรีครับที่บุกไปชนะศรีนครินทรวิโรฒมาได้ไป5-3อีกหนึ่งเกมที่สุภวุฒิเถื่อนกลางลงไปได้และเป็นการกลับมายอดเยี่ยมของวรชัยจูมสุขหลังจากบาดเจ็บในช่วงต้นสัปดาห์
ใช่
และอีกคู่ครับเป็นเกม
ขยับได้วันนี้ขามันขยับได้
เช่นกันเมื่อทางแบล็คเพร์ลยูไนเต็ด
ใช่ป่ะ
ได้ความยอดเยี่ยมของเจ้าหมา พาเซเว่นว่าเล่นในช่วงครึ่งหลังก่อนจะเก็บคลีนชีทด้วยการบุกชนะเป็น
นม
FC ไปได้2-0 ที่ว่า
นม
เราไม่กิน
กินสิ
สิริวัฒน์เลยครับ
แต่ต้องกินสิ
ขณะที่
ไม่กินแหละเดี๋ยวไทย
ถ่ายก็ถ่ายสิ จะเก็บไว้ทำไมล่ะเหลือสองกระป๋องเดี๋ยวต้องเอาในตู้เย็นออกมาแล้วเอาหมูได้กินหรอตาปีตาหมีอ่ะ
ทางฟุตซอลไทยลีกสัปดาห์
ก็ให้เรากินก็ไม่กิน
ที่ 18
เราไม่กินเดี๋ยวเราก็เอาออกตู้เย็นมา
เออเอาออกมามันขายกัน อันนี้อยากเป็นไหนกัน
ในเรื่องแต้มของตารางคะแนนถือว่าค่อนข้างสูสีไม่แพ้กันและมีหลายทีมที่มีแต้มเท่ากันครับ
ระดับหมดไปยัง เอาละ ได้ช่วย
ที่ YMA ศรีราชารวมถึง เอสแบคนอร์ทกรุงเทพและราชนาวี โปรแกรมฟุตซอลในสัปดาห์นี้แข่งขันเกมประจำสัปดาห์วันพรุ่งนี้ครับวันที่ 9 และ 10 กรกฎาคมโปรแกรมมีดัง
เอาเท่าไหร่ครึ่งเดียว
พอแล้วพอแล้ว พอ
เออ แบ่งกันคนละครึ่ง
ข้ามมาที่ฟุตซอลลีกหญิงบ้างครับซึ่งเริ่มนับ2ไปร้อยหลังจากแข่งขันเมื่อวานนี้โดยไปแข่งขันกันที่สนามเหย้าของทีมสวนสุนันทาอินสไปร์ทีสปอร์ตคู่ที่น่าสนใจครับเป็นเกมของเกษมบัณฑิต FC ที่ตาหน้ายิงในช่วงของครึ่งเวลาแรกสอนเชิงบอลใส่เกษตร
กินแล้วถ่ายตอนมีคนอยู่อ่ะมันดี
เก็บชัย
ไปถ่ายใส่แพมเพิร์สไม่ดีรู้อ่ะ
เกมเสมอนะครับ
เดี๋ยวงอจะได้ดูด้วยแผลกดทับมันมีหรือเปล่าแล้วเขาบอกมีหรือเปล่า
โปรแกรมในสัปดาห์ต่อไปของศึกฟุตซอ
อ่ะ
เขาบอกมีหรือเปล่าเบอร์7
ลไทยนะครับไทยฟุตซอลหญิง
แม่
แผลกดทับอ่ะ
แห่งประเทศไทยสัปดาห์ที่3
ก็แม่บอก
หน้าจะ
ไม่ได้บอก
วันอังคารที่ 15 กรกฎาคมนะครับเตะกันที่สนามโกดังสเตเดียมของการท่าเรือไอมาเน่มสว
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไก่
อ่ะ
โปรแกรมคู่ที่น่าสนใจเป็นคู่ของช่วงเย็นกันการท่าเรือไอมาเน่
อียาผา
มสวสามชุกจะพบกับกรุงเทพมหานครครับติดตามชมคู่ผ่านการถ่ายทอดสดได้ที่
ไปละ
True Sport 2 ช่องหมายเลข 667 ทาง True Vision และแอปพลิเคชัน True Vision Now ครับ
ต้อง ล้างอ่ะ
ตาย
และนี่คือเรื่องราวของ
เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้เดินไม่ค่อยเหนื่อยนะเนี่ย เอาสักรอบยาวๆไหม
เทพ
โอ้ย
เขาจะ
ไม่ไหวนะ
เป้าหมาย
ลองดูดิไม่ไหวก็กลับมา
ใน ไม่ครับและนี่คือเรื่องราวของสอบที่
เอาไหม
เอาครึ่งนึงก็ป่า
มาฝากว่าในสัปดาห์นี้
เอาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ฟุตซอลไทยลีกนะครับมีเรื่องราวของฟุตซอลลีกหญิงที่เริ่มแข่งขันนัดแข่งขันไป2สัปดาห์แล้วจะจบลงอย่างไรติดตามชมทั้งฟุตซอลไทย
ครึ่งหนึ่ง
เอาไปวางเก้าอี้เอา
ลีกและฟุตซอลลีกหญิงได้ ทางทรูวิชั่นส์ครับนี่คือเรื่องราวของ Select League Exclusive ในสัปดาห์นี้
เดี๋ยวตกลงมาเสีย
เอาไปครึ่งหนึ่งก็ไป
ว่า ชมได้ทุกท่านในช่วงกีฬาใน TNN News ข่าวเที่ยงครั้งนี้ครับ
ไม่ต้องกลัวนะ
ทีมข่าวกีฬา
หนึ่งสองอึ๊บ
ครับ
ไปครึ่งหนึ่งก็ไป โอ้ยมันยกขาได้แล้วอ่ะ เอ้ย โอ้โห สุดยอดเอ้ย เอ้ย อย่างนี้มีโอกาสเว้ย
เศรษฐกิจ
โอ้โห สุดยอดเลยนะพี่
เอเชีย เกิดใหม่ร่วม
โอ้โห
ช่องทางการลงทุน
เดี๋ยวส่งไปให้อเล็กดู
ผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์
โอ้โห
ชั้นนำ
เฮ้ย
เทศ
เฮ้ยมันยกได้วะ
ทอง
เฮ้ย
น้ำมัน
ไม่ต้องลากแล้วอ่ะอ้าว
หรือ
แสดงว่าสมัยกลางคืน
จดทะเบียน
ทำตามที่งอบอกไว้นะเนี่ย
และ
มันถึงมีแรงอ่ะ เฮ้ยไม่อยากเชื่อเลยไม่ได้เดินเป็นเดือน7 วันกลับมาเดินได้เว้ยไม่ถึง10 วันอ่ะเห็นเปล่า
จับได้นะ
อ่ะกลับดิกลับ
รู้การลงทุน
เอาทางไหนทางนี้ทางนี้ นี่นะไป
TNN ช่อง True Vision ช่อง 77 แพลตฟอร์มออนไลน์
เว้ย เอาสิ ทำนี้รู้ไหมถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องรอเป็น 2-3 ชั่วโมงนะกว่าจะได้เข้าห้องกายภาพ
ไม่ใช่
<laughs> เอาเว้ยเอาเว้ย เว้ย เอา เว้ย ขาไม่ลากเลยเว้ย เว้ยเอา เว้ย
ถ้าจะหนัก
เข้าเตียงเลย เอาเลยเอาเท่าที่ไหวเท่าที่ไหว เอ้ย ไม่ถึง10 วันอ่ะ วันที่7วันที่8ได้แล้วอ่ะ เอาละเอ้ย สุดยอดเลย เอามือตรงนี้ไหมเดี๋ยวงอยกหนึ่งสองอึ๊บ โอเคป่ะ อ่ะ เฮ้ย ไหนบอก10 วันไง 7-8 วันได้แล้วอ่ะ เออ ไม่ต้อง10 วันแล้วอ่ะ
ครอบคลุมทุกประเด็นเทคทั่วโลก ทั้ง AI